วันนี้คุณปู่คุณย่ามาพามาเที่ยวสวนสัตว์ที่อยุธยาครับ มีสัตว์เต็มไปหมดเลย ซื้ออาหารมาให้ยีราฟด้วยนะ ชอบกินแครอทที่หดให้มากเลยยีราฟตัวยาวมากเราจะเจอม้าลายด้วยนะ ในที่บ้ามันชอบมองสุดโปรดดูสิจระเข้น่ากลัวน่าเกลียดโหดกลัวมากเลย แล้วมันดำน้ำได้ด้วยนะ แต่โหดชอบอันนี้ กระต่ายให้โหดชอบ ให้โหดอุ้มด้วยแหละ แล้วโหดให้อาหารกระต่ายด้วย ตัวเนี้ยแคทเมีย เขาจะร้องตามสุดโปรดเหมือนกัน น่ารักจัง ว้าวดูนกแก้วเต็มไปหมดเลย บินมันบินมาเกาะหัวสุดโปรดด้วยนะ อาหารมันสงสัยมันคิดถึงสุดโปรดแน่ๆ แต่อาจร้อนไม่ไหว ต้องกินไอติม อยากเอากระต่ายกลับบ้าน แต่ว่าคุณแม่ไม่ให้ ไว้สวดจะมาใหม่นะครับ บ๊ายบาย